แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมเหนือธรณีจิตเมืองนนท์ครับ
ครับผมนี่ชกพิกัด
ร้อยสิบสองครับ
มาสอบครั้งแรกไปไง
ก็พอดีเลยครับ
พอดีเลยน้ำหนักนี้คุมมากี่โลครับ
ประมาณสามโลกว่า
สามโลนี่ใช้เวลากี่วัน
สองวัน
สองวันพอ ต่ำสุดคิดว่าทำได้เท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณกลางวันก็ราวๆนี้ครับร้อยสิบเอ็ดสิบสองครับ
ต่ำนี้เนาะสิบเอ็ดสิบสองนะ ถ้ากลางคืนอ่ะ
ก็ประมาณสักร้อยสิบ
อ่าร้อยสิบยังพอไหว
ครับ
สองสามโลไม่มีปัญหาซ้อมมากี่วันครับไฟนี้
เดือนหนึ่งพอดีเลยครับ
เดือนหนึ่งเต็มๆคู่ปล้ำคู่ซ้อมที่จิตเมืองนนท์มีใครบ้าง
ครับ มีพวกพี่เพชรนรินทร์พวกการชัยครับ
ครับผมเก็บตัวหนึ่งเดือนเต็มๆ
ครับผม
หลังจากชนะใครมา
เอ่อสกลพัฒน์นะ
สกลพัฒน์โชควิทยา
ครับ ครับโชควิทยา
เขาเพิ่งชกไป
ครับ
เห็นฟอร์มไหม
เห็นครับ
โอ้เขากลับมาเกิดได้
ครับ
แล้วเราอะวันนี้เจอกับ
บรรลือฤทธิ์ศิวชัยครับ
บรรลือฤทธิ์ จำหน้าได้ไหม
จำได้ครับ
จำฝีมือเขาได้ไหม
ครับผม
วันนั้นไปแพ้เขาที่ไหน
ก็แพ้อยู่อ้อมน้อยครับอยู่อยู่ชลบุรีครับตอนครับ
อ้อมน้อย ยนชลบุรีตอนนั้นชกที่ฝนจาง
ครับวนจางชลบุรี
ตอนนั้นยังไม่มีคนดู
ครับผม
มันเกิดอะไรขึ้น
เอ่อวันนั้นก็แพ้ครับ
แพ้หลงเหลี่ยม
ครับ ครับโรงเรียน
มั่วไปหน่อย
ครับ
กลับมาลูกพี่เทนว่าไงบ้างเนี่ย
ก็ระวังเตะขาระวังลูกเขากวาดล่างครับดีๆครับ
อ่า ไปเสียเหลี่ยมเสียหลักเขา
ครับ
วันนี้แก้เกมมาแล้ว
ครับ
เดินยกไหนดีวันนี้
ก็ดูไปเรื่อยครับ ก็จะไม่ให้เขาออกอาวุธลูกเก่งเขาให้ถนัด
อืม
ลูกถนัดเขา
ครับผมเขามีอะไรน่ากลัวลูกปัดขา
ลูกเตะขาแล้วก็มีหมัดเนี่ย
อ่า แล้วเรามีอะไรไปสู้กับเขาวันนี้
ก็สู้ทุกลูกครับวันนี้
ทุกลูกแน่นอน
ครับ
วันนี้ไม่หลงเหลี่ยมนะ
ไม่ครับ
ไม่มั่วนะ
ครับ
โอเคนะครับ อ้าว เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบสามครับ
คนจังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
ไปปล่อยประมาณ
ห้าสิบสี่ครึ่งครับ
ห้าสิบสี่นะสูงร้อย
ครับ ร้อยหกสิบครับ
ร้อยหกสิบนะครับ เราชกมวยมารวมๆแล้วกี่ไฟต์
ประมาณแปดสิบเก้าสิบได้ครับ
อ่า เก้าสิบเกือบร้อยละ
ร้อยครับ
นะครับ เราเป็นมวยอะไรพื้นเพเรา
ก็มวยฝีมือครับ
ฝีมือถนัดซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
ซ้ายนะ เอาฝากพี่น้องกาฬสินธุ์หน่อยครับวันนี้
ครับก็ฝากพี่น้องกาฬสินธุ์แล้วก็ค่ายมวย เอฟ ซี ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับ วันนี้ก็เต็มที่แน่นอนครับ
แก้มือได้ไหม
ได้ครับ
บ้านถิ่นเรา
ถิ่นเรา
ยอมได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะมีอัดฉีดล่วงหน้ายัง
ครับ ก็มีแน่นอนครับซอยเอบอกครับ
สอเอ๋บอกถ้าชนะในถิ่นนี่
ครับ แน่น
จัดตักจัดหนักแน่นอน
แน่นครับ มีอาชีพแน่นอนครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ